สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ได้อีกถุงนะคะ เพราะว่าไปตรงที่หลานสาวอยู่นะคะ ว่ามันเผื่อเขาเก็บไม่เป็นนะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆ เยอะไหมคะ มีพวงหนึ่งที่เราแบบว่า เราชอบมากเลย นี่เป็นมะขามหวานพันธุ์สีทองนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ลูกใหญ่เนาะ หลายปีแล้วค่ะ นะคะเพื่อนๆ สวยไหมคะ มีพวงหนึ่งที่เราแบบชอบมากนี่นะคะเพื่อนๆ ดูสิคะ เนี่ยพวงหนึ่งนะคะ มันก็มีลูกดิบด้วยเนาะ ตั้งหลายลูก แล้วก็เห็นเลยว่ามันมีอีกพวงหนึ่งนะที่เรามานี่นะคะเพื่อนๆอ่ะ มีหลายลูกในพวงเดียวกันนี่โคตรสะออนเลย นี่ค่ะ สองพวงนะคะเนี่ย พวงกันเป็นไงคะเพื่อนๆ อื้อหือ พวงใหญ่ไหมคะ หวานมากเลยนะคะเพื่อนๆ ที่เป็นพวงก็จะมีอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบว่าทั้งสุกด้วยแล้วก็ไม่สุกเป็นแบบห่ามๆนะคะ จัดแจงเอาไปขายวันนี้ละค่ะ นะคะ อันนี้เช้านี้นะคะ อันนี้ของเมื่อคืนค่ะ อันนี้หลานเก็บมา หลานเก็บมาก็อยู่ที่เดิม ชอบค่ะ สะออนอันที่มันเป็นพวงๆมากกว่าค่ะ เนี่ยค่ะ พวงๆอย่างเงี้ยค่ะ ชอบ จับกันหลายๆลูกอะค่ะ ชอบมากเลย นี่ อันนี้ก็สวยนะคะ ลูกสวยดี นี่ค่ะ ด้านในจะเป็นแบบนี้ ทั้งห่ามๆสุกๆหน่อยเนาะ อันนี้มันจะแตกนะคะ เพราะว่าเราใช้ไม้ฟาดลงมาด้วย บางอันเราก็เอาไม่ถึงเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ลูกใหญ่ลูกสวย นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ยายมาแพ็คเอาไปขายนะคะ จากที่เราขึ้นต้นมันเมื่อวานนี้นะคะ เริ่มจะหมดแล้วล่ะค่ะ เหลือนิดๆหน่อยๆนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เมื่อวานให้ลูกชายถ่ายวิดีโอให้นะคะ ตอนขึ้นไปกับหลานสาว หลานสาวขึ้นมาตอนหลังแล้วล่ะค่ะ นี่แหละค่ะ เหลือนิดหน่อยนะคะ เหลือแค่นี้เอง แต่ว่าเก็บไปขายได้หลายรอบแล้วนะคะ นี่ก็ว่าจะไปขายอยู่บ้านย่านะคะ ว่าจะไปปลูกอยู่บ้านย่าแล้วเก็บมาขาย ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ